สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิวค่ะ มิวพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมในโซนชานเมืองกันบ้างดีกว่านะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่า The Wish Condominium เอกชัยค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกขาม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาครค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าหลายแห่งด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลมหาชัย หรือว่าจะเป็นตลาดสดมหาชัยนะคะ รวมถึงค่ะยังสามารถเดินทางเข้าเมืองออกนอกเมืองได้สะดวกสบาย เพราะว่าโครงการนี้อยู่บนถนนใหญ่ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับทางด่วนอีกด้วยค่ะ ภายในโครงการมีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด Access ค่ะ และแต่ละอาคารนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยประจำตึกค่ะ เข้าออกอาคารและเข้าออกแต่ละชั้นด้วยระบบคีย์การ์ดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมด้านในตัวห้องกันดีกว่าค่ะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงหน้าห้องที่มิวพามาชมแล้วค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้เลขที่ เก้าสิบห้าทับหนึ่งสี่ห้า อยู่ที่ชั้น สี่ ของอาคาร A เดี๋ยวตามเข้าไปชมด้านในตัวห้องกันดีกว่าค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบเก้าจุดศูนย์หนึ่ง ตารางเมตรค่ะ มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น ซึ่งแต่ละห้องมีการกั้นพื้นที่อย่างเป็นสัดส่วนค่ะ เปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับโซนของห้องนั่งเล่นกว้างๆเลยนะคะ ที่ท่านสามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ มุมหนึ่งสามารถวางเป็นชั้นวางทีวี ส่วนอีกมุมหนึ่งก็สามารถวางเป็นโซฟาเบด โซฟารูปตัว L หรือว่าจะเป็นโซฟารับแขกขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ เดินถัดมาจากห้องนั่งเล่นก็จะเป็นโซนของห้องนอนนะคะ ซึ่งมีประตูกระจกบานสไลด์กั้นพื้นที่ไว้อย่างเป็นสัดส่วนค่ะ ภายในห้องนอนมีพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยค่ะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ หก ฟุตได้สบายๆ แล้วก็มีพื้นที่ที่เหลือค่ะ ที่สามารถวางได้ทั้งตู้เสื้อผ้า และก็โต๊ะเครื่องแป้งด้วยค่ะ ที่ห้องนี้จะมีหน้าต่างบานสไลด์ที่สามารถรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ และก็สามารถเปิดเพื่อระบายอากาศได้ด้วยนะคะ ถัดจากห้องนั่งเล่นก็จะเป็นห้องน้ำและก็ห้องครัวค่ะ ที่นี่จะมีหนึ่งห้องน้ำนะคะ ภายในห้องน้ำค่อนข้างกว้างเลยค่ะ มีสุขภัณฑ์ครบครัน และก็มีการแยกโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งไว้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นโซนของห้องครัวนะคะ เวลาทำอาหารไม่ต้องกังวลใจเรื่องของกลิ่นเลยนะคะ เพราะว่าจะมีประตูกระจกบานสไลด์กั้นพื้นที่ไว้เป็นสัดส่วนค่ะ ส่วนของครัวก็มีการ built-in ไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ เป็นส่วนของเคาน์เตอร์ที่มีซิงค์ล้างจาน และมีพื้นที่สำหรับจัดเก็บอุปกรณ์ในการทำอาหารต่างๆด้วยค่ะ ถัดจากห้องครัวเดินลึกเข้าไปก็จะเป็นพื้นที่ของระเบียงค่ะ ซึ่งมีประตูกระจกบานสไลด์กั้นพื้นที่ไว้ด้วยเช่นเดียวกัน ระเบียงของห้องนี้กว้างมากๆเลยค่ะ สามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้สบาย แล้วก็ยังสามารถตากผ้าได้ด้วยนะคะ
การเดินทางไปเดอะลักซ์คอนโด เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเอกชัย จากนั้นขับตรงไปบนถนนเอกชัย สองจุดหก กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมในโซนชานเมืองค่ะ แต่ว่าสามารถเดินทางเข้าเมืองได้สะดวกสบาย มิวแนะนำโครงการนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามแล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายได้ค่ะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม แล้วก็อาคารพาณิชย์ค่ะ แต่ว่า อี พี นี้เวลาของมิวหมดลงแล้วนะคะ ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ